สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาดูผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ในสัปดาห์ที่ 36 กันนะคะ เริ่มกันที่คืนวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2567 ปรากฏว่าลูตันทาวน์เปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไป 1-1 โดยลูตันทาวน์ได้ประตูจากอเดบาโยนาทีที่ 31 ส่วนเอเวอร์ตันได้ 1 ประตูจากจุดโทษของคาเวิร์ดลูวินนาทีที่ 24 ไปดูกันที่คืนวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ไปดูเกมคู่ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลกับบอร์นมัธค่ะ โดยเล่นกันที่เอมิเรตสเตเดียมบ้านของปืนใหญ่อาร์เซนอล เกมในครึ่งเวลาแรกเล่นกันมาจนถึงนาทีที่ 45 นะคะ อาร์เซนอลมาได้จุดโทษจากจังหวะที่มาร์ค ทราเวอร์สผู้รักษาประตูทีมเยือนไปทำฟาวล์คายฮาแวตในเขตโทษ และผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษค่ะ บูกาโยซาก้ารับหน้าที่ยิงจุดโทษเข้าไปไม่พลาดนะคะ ช่วยให้ทีมปืนใหญ่ขึ้นนำก่อน 1-0 แล้วก็จบ 45 นาทีแรกไปด้วยสกอร์นี้ เกมในครึ่งเวลาหลังนาทีที่ 70 เจ้าบ้านอาร์เซนอลได้ประตูเพิ่มจากการที่ทำเกมขึ้นมานะคะ และจังหวะสุดท้ายเป็นเลอันโดร ทรอสซายิงเข้าประตูไปให้ปืนใหญ่ออกนำห่างไปเป็น 2-0 นาทีที่ 97 เจ้าบ้านมาได้ประตูเพิ่มในช่วงท้ายเกมนะคะ จากจังหวะที่เดแคลนไรซ์ได้ยิงมุมแคบด้วยเท้าขวาบอลพุ่งแรงเข้าประตูไปแบบสุดสวยเลยละค่ะ ช่วยให้อาร์เซนอลนำห่างไปเป็น 3-0 หลังจากนั้นทั้งสองทีมทำประตูเพิ่มเติมไม่ได้นะคะ จบเกมอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป 3-0 ค่ะ ในขณะที่ทางด้านของเชฟฟิลด์เปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-3 นะคะ โดยเชฟฟิลด์ได้ประตูจากเบเรตัน ดิอาสนาทีที่ 17 ซึ่งเป็นการยิงจุดโทษค่ะ ส่วนฟอเรสต์ได้ 3 ประตูจากฮัสซันโอดอยนาทีที่ 27 และนาทีที่ 65 รวมทั้งอีก 1 ประตูที่ได้ในนาทีที่ 51 ซึ่งเป็นการยิงของเยสค่ะ ไปดูเกมคู่ระหว่างเบอร์ลี่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ เริ่มเกมการแข่งขันนาทีที่ 18 นิวคาสเซิลนำก่อน 1-0 จากจังหวะที่เมอร์ฟี่เติมมาทางขวาและเปิดมาทางเสาแรก อีซักยิงตามน้ำไปติดขามูดิช บอลเนี่ยมากระดอนเข้าทางของวิลสันนะคะ ตามยิงซ้ำเข้าไป นาที 35 สาลิกาดงหนีไปเป็น 2-0 จากการสวนกลับเร็วค่ะ วิลสันเอาบอลลงก่อนที่จะเข้าไปในกรอบเขตโทษด้านขวาแล้วก็ไหลคืนให้กับเมอร์ฟี่ที่เติมเข้ามา แล้วมีการป้ายต่อไปให้ลองสตาร์แปะด้วยขวาเข้าไปนะคะ นาที 40 นิวคาสเซิลนำ 3-0 จากจังหวะที่กอร์ดอนลากเข้ามาในกรอบเขตโทษด้านซ้ายก่อนจะไหลย้อนมาให้กิมาไรส์แปะเข้าไป นาทีที่ 55 ค่ะ นิวคาสเซิลนำเป็น 4-0 จากการยิงของอิซักหัวหอกร่างโยงนะคะ นาทีที่ 86 ค่ะเบอร์ลี่ตีไข่แตก 1-0 จากการเตะมุมนะคะโดยเป็นทางด้านของโอเชค่ะโขกบอลย้อนกลับมาที่เสาแรกเข้าประตูไป จบเกมเบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลไป 1-4 ส่วนคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับฟูแล่มเสมอกัน 0-0 ไปดูเกมคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับวูฟแฮมตันนะคะโดยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมปะทะหมาป่าวูฟแฮมตัน ในนาทีที่ 12 แมนซิตี้ได้ประตูขึ้นนำค่ะเมื่อแบร์นาโดซินวาเปิดบอลจากขวาไปถึงเสา2ยอสโกกวาดิโอนเข้ามาซัดด้วยซ้ายแล้วก็โดนรายานเอ็ดนูรีแนวรับทีมเยือนเข้ามาปะทะล้มลงนะคะผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษทันทีแล้วก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์รับหน้าที่สังหารเข้าไปให้เรือใบสีฟ้าออกนำก่อน 1-0 นาที 35 โรดรีค่ะเปิดบอลจากขวาไปให้เออร์ลิงฮาแลนด์ take ตัวขึ้นโหม่งที่เสา2เข้าไปนะคะซิตี้นำห่างเป็น2-0 ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกค่ะแมนซิตี้ได้จุดโทษอีกครั้งเนลซอนเซเมโดไปสกัดเออร์ลิงฮาแลนด์ล้มลงจังหวะกำลังสับไกยิงในเขตโทษนะคะก่อนที่ฮาแลนด์จะลุกขึ้นมาสังหารเองเข้าไปไม่พลาดแล้วค่ะแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยการออกนำของแมนเชสเตอร์ซิตี้3-0 นาทีที่ 53 วูฟแฮมตันไล่มาเป็น 1-3 นะคะชองริกเนอร์เบเลกาเปิดบอลจากฝั่งขวาเข้ามาในเขตโทษค่ะเอเดซอนนายทวารแมนซิตี้ออกมาพยายามตัดบอลแต่ว่าโดนแค่ปลายมือเท่านั้นนะคะทำให้บอลเนี่ยเลยไปถึงเสา2และเป็นวางฮีชานที่ซัดประตูตีไข่แตกให้วูฟได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามค่ะแมนซิตี้หนีห่างออกไปอีกนะคะเป็น4-1 จากจังหวะที่ฟิลโฟเดนวางบอลยาวให้เออร์ลิงฮาแลนด์หลุดเข้าเขตโทษค่ะก่อนยิงด้วยซ้ายส่งบอลพุ่งเสียบตะข่ายเข้าไปแล้วก็เป็นประตูที่ 4 ของฮาแลนด์ในเกมนี้ หลังจากนั้นค่ะแมนซิตี้ยังคงครองบอลบุกเข้าใส่ได้มากกว่าแล้วก็มาได้ประตูปิดกล่องนาทีที่ 85 นะคะเมื่อโรดี้จ่ายบอลให้ฮูเลียนอัลวาเรสหลุดเข้าเขตโทษไปยิงเรียดด้วยซ้ายเข้าประตูไปแล้วค่ะ จบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มวูฟแฮมตันไปขาดลอยเลยนะคะ5-1 จากนั้นค่ะไปดูกันที่ผลการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 นะคะ ไบรตันเฉือนชนะแอสตันวิลล่าไป 1-0 โดยได้ประตูจากเปโดรนาทีที่ 87 ขณะที่อีกคู่ค่ะเชลซีเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไปถึง 5-0 นะคะโดยเชลซีได้ประตูจากพาเมอร์นาทีที่ 15 กาลาเกอร์นาทีที่ 30 มาดูเอเก้นาทีที่ 36 และแจ็กสันที่ยิง 2 ประตูในนาทีที่ 48 และ 80 ส่วนอีกหนึ่งคู่ค่ะทางด้านของลิเวอร์พูลเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ 4-2 นะคะ นาที 16 ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำก่อนนะคะ จังหวะที่โคดี้กักโปเปิดบอลมาในเขตโทษให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์วิ่งโฉบมาโขกเข้าประตูไป นาที 45 ลิเวอร์พูลได้ประตูที่ 2 ค่ะ จังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ยิงในเขตโทษ บอลเนี่ยพุ่งไปติดเซฟกูเยโมวิคาริโอ แล้วก็กระดอนมาเข้าทางแอนดรูโรเบอร์สันนะคะ ที่วิ่งมายิงจ่อๆเข้าไป ให้หงแดงนำก่อน 2-0 ในครึ่งเวลาแรก นาทีที่ 50 ค่ะทัพหงแดงมาได้ประตูที่ 3 จากจังหวะที่ฮาวิเอเลียตวางเท้าเปิดบอลไปทางเสาไกล แล้วก็มีโคดี้กักโปกระโดดขึ้นโขกนะคะ บอลเข้าประตูไปพาหงแดงนำ3-0 นาที 60 ค่ะ หงแดงลิเวอร์พูลขยับห่างไปเป็น 4-0 จากจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ส่งบอลเข้ากลางให้ฮาวิเอเลียตก่อนที่เจ้าตัวจะแตะบอลหนึ่งจังหวะ แล้วก็ได้ยิงด้วยซ้ายข้างถนัดนะคะ บอลเนี่ยพุ่งเข้าประตูไปทำให้ลิเวอร์พูลนำห่างไป 4-0 ค่ะ นาที 71 ทีมเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์มาได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะที่เบรนแนนจอห์นสันค่ะเปิดบอลเข้ามาหน้าปากประตู แล้วก็เป็นทางริชาริซอนวิ่งมาชาร์จบอลจ่อๆผ่านมืออลิซงเบเกอร์เข้าประตูไปนะคะ พาทีมตามมาที่ 1-4 นาที 77 ค่ะ ไก่เดือยทองมาได้ประตูเพิ่มนะคะ ริชาริซอนป้ายบอลย้อนหลังมาให้ซนฮึงมินค่ะ วิ่งมายิงเต็มๆในเขตโทษ บอลผ่านเข้าประตูไป พาทีมไล่มาเป็น 2-4 หลังจากนั้นทั้งสองทีมทำประตูเพิ่มเติมไม่ได้นะคะทำให้จบเกมค่ะลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ 4-2 ไปดูเกมการแข่งขันเมื่อคืนวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเปิดสนามเซลเฮิร์ตพาร์ครับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมผ่านมาถึงนาทีที่ 12 นะคะ เจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซได้ประตูขึ้นนำก่อน 1-0 ค่ะ ไมเคิลโอลิเซ่พาบอลหลบแนวรับทีมเยือนก่อนที่จะหลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะคะ จากนั้นนาที 40 คริสตัลพาเลซได้ประตูที่ 2 ค่ะ จังหวะที่ตัดบอลได้ตรงกลางสนาม ชองฟิลิปมาเตต้าแตะหลบจอห์นนี่อีแวนส์แล้วก็ซัดเต็มข้อเลยนะคะ บอลพุ่งเสียบเสาแรกทำให้คริสตัลพาเลซนำห่าง 2-0 แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ 58 ค่ะ เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซมาได้ประตูที่ 3 อดัมวาตัน วางบอลเข้าเขตโทษนะคะ โจอาคิม แอนเดอร์เซน ล้มตัวปาดบอลไปให้ไทริก มิเชล ยิงจ่อๆเข้าไปแล้วค่ะ ให้ปราสาทเรือนแก้วหนีไปเป็น 3-0 ถัดมานาที 66 คาเซมิโร่เสียบอลให้ดาเนียล มุนยอสก่อนที่จะไหลย้อนกลับไปให้ไมเคิลโอลิเซ่ยิงเต็มข้อเลยนะคะ เข้าประตูไปทำให้คริสตัลพาเลซขยับไปเป็น 4-0 หมดเวลาการแข่งขัน 90 นาทีนะคะ คริสตัลพาเลซเปิดบ้านถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปขาดลอย 4-0 จากนั้นไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ในสัปดาห์ที่ 36 นะคะ อาร์เซนอลค่ะ ลงเล่นไป 36 นัดมี 83 แต้มตามมาติดๆอันดับที่ 2 นะคะ คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ 35 นัดมี 82 แต้ม อันดับ 3 ลิเวอร์พูลค่ะ 36 นัดมี 78 แต้ม 3 ทีม 3 อันดับนี้นะคะ ยังคงไล่เบียดกันยังมองไม่ออกเลยละค่ะว่าใครจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองนะคะ ขณะที่อันดับที่ 4 แอสตันวิลล่าค่ะ 36 นัดมี 67 แต้ม สเปอร์อันดับที่ 5 นะคะ 60 แต้ม อันดับ 6 นิวคาสเซิลค่ะ 56 แต้ม อันดับ 7 เชลซี 54 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 8 คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ 9 เวสต์แฮมนะคะ 49 แต้ม อันดับ 10 บอร์นมัธค่ะ 48 แต้ม อันดับ 11 ไบรตัน 35 นัดมี 47 แต้มนะคะ วูฟแฮมตันอันดับที่ 12 มี 46 แต้ม อันดับ 13 ฟูแล่มค่ะ 44 แต้ม อันดับ 14 คริสตัลพาเลซ 43 แต้ม อันดับ 15 เอเวอร์ตัน 37 แต้มนะคะ อันดับ 16 เบรนท์ฟอร์ด 36 แต้ม อันดับ 17 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 29 แต้มค่ะ อันดับ 18 ลูตันทาวน์ 26 แต้ม อันดับ 19 เบอร์ลี่ 24 แต้ม และอันดับที่ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคะ มี 16 แต้ม จากนั้นไปดูตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดในสัปดาห์ที่ 36 ค่ะ เออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงนำเป็นดาวซัลโวในขณะนี้นะคะ ยิงไป 25 ประตู ตามมาด้วยโคพาเมอร์จากเชลซีค่ะ ยิงไป 21 ประตู อเล็กซานเดอร์ อีซักจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยิงไป 20 ประตู โอลิวัตกินส์จากแอสตันวิลล่านะคะ ยิงไปได้ 19 ประตู และโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลค่ะ ยิงไป 18 ประตู ตำแหน่งจอมแอสซิสต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดในสัปดาห์ที่ 36 ค่ะ เป็นทางด้านของโอลี่วัตกินส์จากแอสตันวิลล่านะคะที่แอสซิสต์ไปได้ถึง 12 ครั้ง แอนโทนีกอร์ดอนจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแอสซิสต์ไป 10 ครั้ง เท่ากันกับปาสกาลกรอสจากไบรตัน โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล และคีแรนทริปเปียร์จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ